สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้ก็จะลองพล็อตกราฟนะครับจากการทดลองฟิสิกส์นะฮะผมจะใช้โจทย์ข้อเดิมนะครับ คือวัตถุอยู่ตำแหน่ง A นะครับ แล้ววัตถุอาจจะไม่อยู่ตำแหน่ง A ก็ได้ฮะอาจจะเคลื่อนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ละ พอมาถึงที่จุด A ปั๊บเป็นจุดที่เราสนใจ ก็มีความเร็วต้นอยู่ค่าหนึ่ง จากนั้นครับวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะ นะผ่านไป ยี่สิบ วินาทีไปอยู่ที่ตำแหน่ง B นะฮะวัตถุนี้อาจจะเป็นรถก็ได้ครับ นะเคลื่อนที่ไปปั๊บนะฮะนั้นโจทย์ว่าอาจจะแบบนี้ครับรถยนต์คันหนึ่ง วิ่งผ่านจุด A ด้วยความเร็วต้นนะครับ u เมตรต่อวินาที จากนั้นนะครับพอผ่านจุด A ปั๊บคนขับใช้ความเร่ง a เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยากทราบว่าระยะทางที่ห่างจากจุด A นะฮะห่างจากจุด A ไปทุกๆสองวินาที จนถึงวินาทีที่ ยี่สิบ มาถึงจุด B นะครับระยะทางเป็นยังไง นะฮะเพราะฉะนั้น <coughs> การเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถให้คอมพิวเตอร์คำนวณมาได้ขณะเดียวกันถ้าเราพลอตกราฟออกมานะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มของการเคลื่อนที่มากขึ้น คราวนี้ผมจะย้อนไปถึงการพลอตกราฟ นะฮะก็ไม่เดี๋ยวจะย้อนทวนให้ดูนะฮะแต่การเขียนโปรแกรมนี้นะครับเราก็ต้องดูว่าการประมวลผลคือคำนวณ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ Input ครับคือความเร็วต้นกับความเร่ง จากนั้น Output คือระยะทางผมเขียนว่าเป็น เอส ที คือระยะทางที่เวลา t ใดๆนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ยากคราวนี้ลองทบทวนการพลอตกราฟ นะฮะ <coughs> ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างพลอตกราฟง่ายๆนะฮะอันนี้บอกว่าเนี่ยนะเราก็ import matplotlib library pypoint ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ชื่อ พี แอล กำหนด x กับ y ไว้ พอกำหนดค่า x กับ y เป็น data set ชุดหนึ่งนะครับจากนั้นสร้างแกนนะฮะสร้างชื่อหัวกราฟนะฮะสร้างแกน x นะฮะให้ชื่อเวลาแกนตั้งให้ชื่อระยะทางหรือ motion ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปเป็นเมตรนะครับ พอใช้คำสั่ง plot xy นะฮะ พี แอล เรียก method plot xy ข้อมูลนี้ใน data set นี้ก็จะ plot มาเป็นกราฟทันทีนะฮะแต่ว่าจะ plot ตอนที่เราใช้คำสั่ง pl dot show นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปรับครับ ข้อมูลที่เป็น data set ตรงนี้นะฮะเราให้มาจากการคำนวณทางฟิสิกส์ก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ x น่าจะเป็นเวลาส่วน y เนี่ยน่าจะเป็นสมการการเคลื่อนที่ที่เรากล่าวมาข้างต้นนะฮะ ถ้าเราดูรูปนี้ นะครับ ให้ข้อมูล x กับ y data set เป็นแบบนี้พอตกราฟมาก็เป็นลักษณะนี้ นะฮะตามที่ผมบอกว่าเราลองเปลี่ยนตรงนี้ดูครับ เปลี่ยนค่า สอง ค่าให้เกิดจากการคำนวณทางฟิสิกส์ และเราก็เอาการคำนวณทางฟิสิกส์นั้นไปแทนค่าข้อมูล Data Set ตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนโปรแกรมได้แบบนี้ฮะ นะฮะ ข้อมูลในกรอบนี้นะครับ เอาการคำนวณฟิสิกส์ทั้งก้อนนี้เลยครับ เข้าไปแทน นะฮะเราบอกว่ากำหนดช่วง x นะฮะในช่วง ศูนย์นะฮะกระโดดไปครั้งละสองถึงยี่สิบ ส่วน y ครับเป็นค่าจากการคำนวณ เพราะฉะนั้นถ้า y เป็นค่าจากการคำนวณนะครับ เราใส่สมการฟิสิกส์ลงไปแล้วเราก็เพิ่มค่าเข้าไปใน y เพราะฉะนั้นในนี้ผมก็สร้างฟังก์ชันคำนวณการเคลื่อนที่ นะครับ โดยเราจะรับความเร็วต้น ความเร่งกับเวลา แล้วก็ใช้สมการฟิสิกส์ s เท่ากับ ut บวกสอง at กำลังสอง return s มานะฮะ เพราะฉะนั้น x คือค่านี้ ค่าที่เกิดจากการคำนวณก็จะไปแทนค่า y แต่ตอนแรกเราประกาศค่า y ไว้เป็น ข้อมูลว่างๆก่อน นะฮะ เมื่อรันโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะถามว่าความเร็วต้นของรถคืออะไรนะฮะ ความเร่งของรถคืออะไรนะฮะ จากนั้นก็จะวนลูปไปเลยครับ ยี่สิบ ครั้ง พอวนลูปไป ยี่สิบ ครั้งนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาข้อมูลที่คำนวณได้เนี่ยนะครับ ไปเติมให้กับ y นะฮะ เพราะนั้นในการวนลูป ยี่สิบ ครั้งนี้ครับ ผมให้ตัวแปร s นะครับ เท่ากับ motion ตรงนี้ ไปเรียกฟังก์ชัน motion ตรงนี้มา คำนวณมาแล้วก็ส่งข้อมูล u a t เข้าไป t นี่เกิดจากการวนลูป จากนั้นก็ใช้ method นี้นะครับ ในการเพิ่มค่า s ที่คำนวณได้เข้าไปใน y เมื่อเพิ่มไปจนครบแล้วนะครับ ผมก็จัดการพิมพ์พอตกราฟออกมาเลย อาจจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมนะฮะพอตกราฟทางด้านฟิสิกส์ด้วยภาษา Python ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ ลองดูตัวอย่างโปรแกรมนะครับ นะผมก็ใช้โปรแกรมวาดกราฟธรรมดานะฮะ คราวนี้ผมจะสร้าง ฟังก์ชันขึ้นมานะฮะ ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า motion นะครับ โดยที่เราจะรับความเร็วต้น ความเร่ง และเวลาเข้าไป จากนั้นในฟังก์ชันนี้จะ return s ออกมานะครับ เมื่อรันโปรแกรมนะฮะ คอมพิวเตอร์ทำงานมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็จะให้ป้อนความเร็วต้นของรถ ป้อนความเร่งของรถนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็จะวนลูปนะครับ แล้วก็พอตกราฟออกมานะลองรันดูนะครับ ก็เซฟโปรแกรมนะฮะ อันนี้ก็ถามว่าความเร็วต้นของรถ สมมติว่าความเร็วต้นคือ ห้า เมตรต่อวินาที ผมให้ความเร่งเป็น สี่ นะฮะ นี่ก็จะประมวลผลมานะฮะนี่ออกได้กราฟออกมาแล้ว นะฮะนะคราวนี้ลองปรับดูนะฮะอันนี้จะไปถึงที่ สิบแปด นะฮะคราวนี้ลองปรับดูนะครับ ผมปรับโปรแกรมว่าตรงนี้นะครับมันจะวนลูปไป ยี่สิบ ครั้งตั้งแต่ศูนย์นะครับ ไปถึงกระโดดไปครั้งละสองจนวน ยี่สิบ ครั้ง ผมลองแก้ตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง นะฮะแล้วแก้ตรงนี้เป็น ยี่สิบสอง ดู นะครับลองรันโปรแกรมนะครับ ผมก็จะให้ความเร็วต้นนะครับของรถเป็น ห้า เมตรต่อวินาทีนะความเร่งเป็น สี่ เหมือนเดิม นะคอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณออกมานะฮะได้กราฟรูปนี้ออกมานะฮะถ้าได้กราฟรูปนี้ออกมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้เมาส์นะครับคลิกนะครับไปดู ระยะทางที่เวลาต่างๆได้ นะฮะเช่นว่าที่เวลาเท่ากับ สิบ วินาทีเท่าไหร่นะฮะก็ลองเอาเมาส์ไปคลิกดูตรงนี้นะครับเวลาที่ สิบ วินาทีนะฮะระยะทางที่ห่างออกไปก็เป็น สองร้อยกว่าเมตรนะครับนี่เราสามารถที่จะใช้เมาส์คลิกเลือกได้เลย นะครับจะเห็นว่าไม่ยากครับในการเขียนโปรแกรมประยุกต์นะฮะ